นภารัตน์ ศรีวรรณวิทย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารการเงิน และกรรมการผู้จัดการใหญ่กลุ่มธุรกิจโรงแรมและอาคารสำนักงาน บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน การมีวินัยทางการเงินและโครงสร้างทุนที่แข็งแรง จะช่วยสร้างการเติบโตให้กับธุรกิจอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน
คุณนภารัตน์ ศรีวรรณวิทย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารการเงินบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน
เราเชื่อว่าหลายคนเนี่ยรู้จักเซ็นทรัลพัฒนาเป็นอย่างดีแล้วนะคะแต่ว่าอยากให้คุณนภารัตน์เนี่ยเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับโมเดลธุรกิจของเราที่สร้างความยิ่งใหญ่มาถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะ
ธุรกิจหลักเราก็คือการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพื่อการค้าปลีกนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็จริงๆนอกเหนือจากอสังหาริมทรัพย์เพื่อการค้าปลีกที่พูดหรือว่า shopping mall เนี่ยจริงๆเราก็พัฒนาในลักษณะของการเป็น mixed use project ด้วย ก็คือจะมีองค์ประกอบของ ตัวศูนย์การค้าอาคารสำนักงานโรงแรม แล้วก็มีเรื่องของที่อยู่อาศัยมาเป็นองค์ประกอบด้วย ก็หลักๆเราก็เป็น place making อะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ทำ property ทำเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เพื่อการใช้ชีวิตของผู้คน
ค่ะจริงๆแล้วเราไม่ได้อยู่เฉพาะในประเทศไทยใช่ไหมคะมีการขยายไปต่างประเทศด้วยไหมคะ
ส่วนใหญ่เราจะเป็นในประเทศไทยเราก็มีแค่1โปรเจกต์ที่เราอยู่ในต่างประเทศก็คือมาเลเซีย
อืม ค่ะ อา
ก็คือปัจจุบันนี้เรามีอสังหาริมทรัพย์เพื่อการค้าปลีกหรือศูนย์การค้าเนี่ยนะคะ44 แห่ง ก็ 43 แห่งในประเทศ แล้วก็มี 1 โครงการในต่างประเทศ นอกจากนี้เองเราก็ยังมีองค์ประกอบของอาคารสำนักงาน 11 อาคารนะคะ อาคารสำนักงาน แล้วก็มีโรงแรมอีก 11 ที่เหมือนกัน ก็จะอยู่ในโปรเจกต์ที่ตะกี้เล่าให้ฟังว่าเป็น
อืม ค่ะ
Mixed Use นอกจากนี้เองเราก็ยังมี Community Mall อีก 16 โครงการ แล้วก็จะมีอาคารที่พักอาศัยเนี่ยมากกว่า 50 โครงการอยู่
ค่ะ
ค่ะ
แนวคิดในเรื่องของการทำธุรกิจของกลุ่มเซ็นทรัลพัฒนาคืออะไรคะ
ก็จริงๆเราคงตอบสนองการใช้ชีวิตของผู้คนแหละค่ะ ถามว่าเราเมื่อก่อนเนี่ยถ้าย้อนกลับไปเมื่อก่อนเราก็บอกว่าศูนย์การค้าคือที่มาเป็น one stop shopping
ค่ะ
แต่พอหลังจากที่จริงๆเราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของการใช้ชีวิตของผู้คนไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนแปลงไป เราเองเราก็ต้องปรับธุรกิจโมเดลธุรกิจเราเหมือนกัน
อืม
เราก็ บอกตัวเองว่าเราคือจริงๆเราเป็น center of life
ค่ะ
คือก็เป็นศูนย์กลางการใช้ชีวิตของผู้คน
อืม
คนมาที่โครงการของเรามาที่ศูนย์การค้าของเรา ก็ไม่ได้พบแค่เพื่อมาซื้อของละ จะมาเป็นการใช้ชีวิตร่วมกัน มามีกิจกรรมร่วมกัน มีประสบการณ์ชีวิตใหม่ๆ เป็นที่ทั้ง hang out จริงๆ ตอนนี้เราพูดถึงความเป็น
อืม
mixed use ที่เล่าให้ฟังนะคะ จริงๆ เราพูดว่าคุณสามารถใช้ เวลากับโครงการเราเนี่ย 7 วัน 24 ชั่วโมง คุณสามารถทั้งอย่างที่เล่าใช้ชีวิตซื้อของ
ค่ะ
ทานข้าว มีกิจกรรมกับเพื่อน
อืม
ทำงานก็ได้เพราะเรามีอาคารสำนักงาน หรือจะพักอยู่ในโรงแรม หรือจะมาอยู่ใน community เราในฐานะที่เป็นผู้อยู่อาศัยในโครงการที่พักอาศัยเราเลยก็ได้ อย่างเช่น เราก็มีโครงการคอนโดมิเนียมหลายโครงการที่ติดกับอาคารศูนย์การค้าเลยค่ะ
พูดง่ายๆคือเราคือไลฟ์สไตล์ของคนไทยใช่ไหมคะ
ใช่ ศูนย์กลางการใช้ชีวิต
แล้วตอนนี้คือเท่าที่ดูเนี่ยไลฟ์สไตล์ของคนไทยเปลี่ยนไปเยอะไหมคะคุณนภารัตน์
ก็ต้องเรียนว่าเปลี่ยนตลอดเวลาอย่างนี้ดีกว่าคือ
ค่ะอืม
เราก็ต้องการประสบการณ์ใหม่ๆอยู่ตลอด นั่นก็เป็นที่มาว่าศูนย์การค้าเราถ้าไปเดินก็จะเห็นการปรับเปลี่ยนในหลายรูปแบบเลย
อืม
ทั้งในเรื่องของผู้เช่าที่เราจะเห็นผู้เช่าใหม่ๆ
อืม
ทั้งจากในและต่างประเทศที่หลายแบรนด์ก็ถือกำเนิดมาจากโครงการของเรานะคะ หรือแม้แต่กิจกรรมที่เกิดขึ้นในบริเวณของศูนย์การค้าของเราก็จะเห็นว่าจริงๆเรา organize มากๆกว่าพันเรียกว่าพัน activities หรือพัน event ที่อยู่ในโครงการของเราทั้งหมดเลยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นถ้าเดินไปบางทีก็เห็นงานเปิดตัวสินค้า
อืม
บางทีก็จะเห็นงานเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง
ค่ะ
หรือบางทีก็จะเป็นงานเกี่ยวกับการ ให้โอกาสของ ผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ยมาขายสินค้าหรือ Product กับเรานะคะคือเดินไปในเซ็นทรัลพัฒนาศูนย์การค้าของเราจะเห็นว่าพื้นที่เราไม่เคยมีตรงไหนที่ว่างอะค่ะเราก็พยายามที่จะทั้งทำให้เกิดในเรื่องของ
อืม
activities เพิ่มผู้ประกอบการหน้าใหม่ แล้วก็มีสินค้าหลากหลายให้คนเข้ามาจับจ่ายใช้สอยรวมถึงเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะเนื่องจากว่าเราเป็นศูนย์การค้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะแล้วก็เชื่อมกับเรื่องของไลฟ์สไตล์ของผู้คนด้วยก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าอยู่มานานแล้วก็น่า
45 ปี
45 ปี
ค่ะ
45 ปีนี้เจอมากี่วิกฤตคะคุณนภารัตน์
โอ้จริงๆก็เยอะนะคะแต่ถ้าเอาใหญ่ๆจริงๆก็มีสัก
ค่ะ
4-5 เหตุการณ์แล้วกันค่ะ
อืม
ก็ถ้าส่วนตัวดิฉันร่วมงานกับเซ็นทรัลพัฒนามาก็เกือบ 30 ปี ก็ย้อนไปใหม่ๆก็มาเจอเรื่องของต้มยำกุ้งในปี 2540 1997 มันก็วิกฤตหนักเลย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ตอนนั้นเซ็นทรัลพัฒนาเรายังมีแค่ประมาณ5ศูนย์การค้ากำลังจะเปิดศูนย์การค้าที่ 6
อืม
ก็เทียบปัจจุบัน44แล้วก็ถือว่าเราก็เติบโตมาเยอะ
ค่ะ
ถ้าหลังจากนั้นเองก็มาเจอเรื่องหนักๆอีกครั้งก็คงเป็นเรื่องเกี่ยวกับการชุมนุมทางการเมือง แล้วก็มีเหตุการณ์ของการ
อ๋อ รู้สึกปี 2553
ใช่ 2010 ใช่ แล้วก็มีเหตุการณ์ที่เกิดเพลิงไหม้ที่ศูนย์การค้าใหญ่ของเราก็คือ
ค่ะ อืม
Central World
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องของเหตุการณ์น้ำท่วมเนาะหลังจากนั้นในปี 54 แล้วก็ต่อเนื่องมาจนถึงเรื่องที่ถือว่าแบบกระทบมากที่สุดก็คือเหตุการณ์ของโควิด
อา ใช่ค่ะ
-19 ที่ทำให้ศูนย์การค้าของเราเนี่ยเรียกว่าต้องหยุดประกอบการ
อืม ค่ะ
ไปเป็นส่วนใหญ่เกือบเรียกว่า 90% เลยดีกว่า ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่
ค่ะ
มันก็ไม่เราไม่เคยเจอเพราะถ้าย้อนกลับไป ต้มยำกุ้งเราก็ยังประกอบการได้แต่มันเป็นภาวะเศรษฐกิจหรือช่วงที่เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ตอนนั้นก็ถือว่าหนักแต่ก็จะจำกัดเฉพาะบางศูนย์การค้า
อืม อืม
แต่ศูนย์หลายศูนย์โดยทั่วไปเรายังประกอบการได้เหมือนเช่นปกติแต่ถ้าพูดถึงโควิด -19 เองตอนนั้นก็ต้องปิดอะค่ะปิดก็ขาดกระแสเงินสดไปช่วงหนึ่งเลยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะแต่ละเหตุการณ์ที่เราเจอเนี่ยเราบริหารจัดการยังไงคะในภาวะวิกฤตแบบนี้คะ อย่างต้มยำกุ้งอย่างเงี้ยทำยังไงคะ
คือจริง จริงๆถ้าย้อนไปต้มยำกุ้งต้องมาดูฐานะการเงินก่อนคือก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดวิกฤตเราก็ต้องมั่นใจว่าสภาพคล่องกับเงินสดเราเพียงพอก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
อันนั้นต้องให้แน่ใจก่อนอันที่สองก็คือจริงๆมันมีความแตกต่างกันต้มยำกุ้งมันไม่ได้เกิดปัญหากับเรื่องของการ operation แต่เป็นปัญหาเรื่องวิกฤตการเงินแล้วก็
อา
อาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ การที่คนจะมาใช้สอยหรือไม่ดังนั้นหลักๆตอนนั้น ก็จะเป็นเรื่องการบริหารจัดการหลังบ้านเรื่องของการหาเงินทุนให้เพียงพอตอนนั้นเรามี
อืม
โชคดีว่าเราไม่ได้มีเงิน
กู้ต่างประเทศ
กู้ต่างประเทศเยอะมาก
อืม
ก็ถือว่าแล้วเราก็มีการ
ค่ะ
ล็อกการทำเรื่องของ forward ไว้ผลกระทบในเรื่องฐานะการเงินไม่ได้มากนักก็จะเป็นผลกระทบในเรื่องของ
กำลังซื้อ
กำลังซื้อแล้วก็การจับจ่ายใช้สอยแต่ว่า
อืม
ตอนนั้นเนี่ยถ้าย้อนไปเนี่ยก็จะมีมาตรการความช่วยเหลือจากภาครัฐที่ให้กับผู้ประกอบการย่อยหรือว่า
ค่ะ
มีการเลิกจ้างแล้วมีเงินก้อนก็มีหลายคนที่อยากจะหาโอกาสมาประกอบธุรกิจก็นำเงินส่วนนั้นเนี่ยมาลงทุนเราก็พบว่าผู้ประกอบการรายย่อยเริ่มเกิดขึ้นในช่วงนั้นเราก็นำพื้นที่บางส่วนเนี่ยมาจัดสรรให้ผู้ประกอบการรายย่อย
อืม อ๋อที่มาเราเห็นมาปัจจุบันนี้ก็คือเริ่มต้นมาจากจุดนั้น
นะคะ ใช่ก็คือจริงๆจะเริ่มต้นมาจากจุดนั้นด้วยเหมือนกันเพราะว่าอย่างหลายๆโซนที่ตอนนี้เราเห็นเป็นผู้ประกอบการรายย่อยอะค่ะ
อ๋อ อาใช่ใช่ค่ะ
ก็เกิดมาจากวิกฤตตอนต้มยำกุ้งก็จะมองว่าจริงๆภายใต้วิกฤตส่วนใหญ่ก็จะมีโอกาสแล้วนอกจากนี้เองถ้า
อืม ค่ะ
ต่อเนื่องมาจากตอนปี 97 เนี่ยพอเกิดวิกฤต หลังจากที่เราพยายามที่จะสร้างฐานะการเงินเราเนี่ยให้มีความแข็งแรงนั่นหมายถึงว่าเราสามารถที่จะไปจับโอกาสภายใต้วิกฤตได้ก็จะเป็นที่มาของการที่เราเริ่มมีการเข้าไปซื้อกิจการนะคะที่ช่วงนั้นมีปัญหา
อืม
ซึ่งก็รวมถึง Central World ด้วย
อืม
ที่เราก็ได้เข้าไปทำงานแล้วก็ได้เข้าไป
ค่ะ
เป็นเจ้าของแล้วรวมถึงมาบริหารจัดการจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
โอ้โฮได้2โอกาสเลยนะคะโอกาสเกิดธุรกิจใหม่คือให้เช่าอันที่2ก็คือเป็นธุรกิจของการซื้อกิจการมาบริหารต่อ
ใช่ ใช่ แล้วจริงๆเรื่องนี้มันก็ต่อเนื่องมานะจริงๆจริงๆถ้าเรายกเหตุการณ์ที่สำคัญก็คือตัวโควิด
อา ค่ะ
-19 ก็จะเห็นว่า อันนั้นก็ถือว่าสำคัญก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ไม่เคยเจอ ดังนั้นแล้วก็มันกระทบไม่ใช่แค่เรื่องทางการเงินอย่างที่ตะกี้เล่าเหมือนต้มยำกุ้งละ
ค่ะ
อันนี้กระทบไปถึงโอ้โหหลาย stakeholder เราเยอะมาก เพราะว่าคือการปิด
อืม
operation ถูกปิดแต่มีบางส่วนต้องเปิดเพื่อรองรับการใช้ชีวิต นี้เราต้องมาทำงานค่อนข้างตรงนั้นต้องใช้การทำงานเชิงรุกมาก แล้วก็ต้องมีการสื่อสารกับผู้ที่เกี่ยวข้องในทุกมิติเลยนะคะ เพราะว่า ในทีมข้างในเราเอง เราก็ต้องสร้างความเข้าใจ เพราะยังต้องมีบางส่วนที่ต้องอยู่หน้างาน อันนั้นเขาก็ต้องเผชิญกับความเสี่ยง เราจะบริหารจัดการยังไง คู่ค้าเรา บางส่วนต้องมาเปิดเพื่อรองรับช่วงที่ปิด หมายถึงปิดศูนย์
อืม
แต่จะมีบางส่วนที่ต้องเข้ามาใช้ชีวิต เราจะปรับรูปแบบอย่างไรเพื่อให้ยังบริการได้อย่างปลอดภัยทั้งกับลูกค้าแล้วก็ stakeholder ตอนนั้นก็เรียกว่าการทำงานเชิงรุกต้องมานะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องเงินอย่างต้องสำคัญอยู่
อืม
ส่วนตัวเป็น
ค่ะ
CFO เนาะเรื่องเงินเรื่องสภาพคล่องจำเป็นมาก เรา ตอนนั้นเราไม่รู้ว่าจะปิด
นานแค่ไหน
นานแค่ไหน ไม่รู้จริงๆ เพราะว่า เราก็ยังเห็นมาตรการอะไรที่ก็ยังไม่ชัดเจน ไม่รู้มันจะคลี่คลายเมื่อไหร่ สิ่งที่ต้องทำเลยคือ เราคุยกันในกรรมการว่าเราต้องเก็บสภาพคล่องให้มากที่สุด ตอนนั้นเราก็มาไล่ดูเลยว่า
อืม
เรามีเขาเรียกว่า เงินที่เราต้องใช้เพื่อให้บริษัทเนี่ยมีความต่อเนื่องไปเนี่ยอะไรบ้าง ให้มั่นใจว่าสภาพคล่องเราเพียงพออย่างน้อยเนี่ยอยู่ไปได้จนมากกว่า 6 เดือนนะคะในการที่เราต้องจ่ายทั้งค่าใช้จ่าย
อ๋อ
fixed cost อย่างที่บอกที่สำคัญก็คือค่าใช้จ่ายพนักงาน
ค่ะ
แล้วก็อย่างเงินกู้หรือว่าอะไรต่างๆ อย่างที่เรียนไปนะคะ
อือฮึ
ก็มีการ ตุนสภาพคล่องไว้ตอนนั้นไว้ก่อน แล้วก็เราก็ผ่านเหตุการณ์โควิดมาโดยที่จริงๆเราก็ไม่ได้มีการปรับ ไม่เรียกว่าไม่ลดเงินเดือนพนักงานเลยดีกว่า
ไม่ลดเงินเดือนแล้วก็ไม่มีให้ออกด้วย
ไม่ลด ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย แล้วก็พยายามที่จะ
อืม
เขาเรียกว่ายังคง
ค่ะ
สวัสดิการทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะ
อืมค่ะ
แล้วก็ อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือ มันเกิดอะไรเกิดโอกาสหลายอย่างจากการที่มีเหตุการณ์โควิดนะคะคือ
ค่ะ
ภายใต้วิกฤตอะถ้าเรามองหาเห็นโอกาสอะเราก็จะมันเหมือนแบบพลิกเกมได้
อืม
อันแรกก็คือเรื่องของ operation คือต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเราก็อยากทำหลาย ๆ อย่างเลย ที่ในปกติ มันทำไม่ได้ แต่พอเกิดเหตุการณ์จริง ความร่วมมือร่วมใจแล้วทำให้เกิด efficiency ที่ดีขึ้น เราสามารถลด ค่าใช้จ่ายหรือต้นทุนหลาย ๆ อย่างในช่วงของการทำงานบนโควิดเพราะเราพยายามหาวิธีการทำงานใหม่
อืม
ๆ มาเพื่อตอบโจทย์ในช่วงล็อกดาวน์แล้วกลายเป็นว่ามันเป็น standard ที่สามารถทำให้เราทำงานอันนี้ต่อมาได้
ในภาวะปกติก็สามารถทำได้เลย
ใช่ ใช่แล้วก็เลยทำให้เราลด ต้นทุนและค่าใช้จ่ายไปได้
อืม
เรียกว่าเกือบ 20%เลย
อื้อฮือ
จากที่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะ
อืม
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือความร่วมมือกับทางฝั่งที่เป็นลูกค้า แล้วก็ผู้เช่าเราเอง
ค่ะ
ก็ต้องเรียนว่า การดูแล stakeholder เป็นเรื่องสำคัญเนาะเราก็ให้ความช่วยเหลือเพราะ ประกอบการไม่ได้ เราก็ให้ส่วนลดกับผู้เช่าเต็มจำนวนในช่วงนั้น
อืม อืม
อย่างน้อยคือต้องรอดไปด้วยกัน
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเปิดกลับมาเราก็ต้องกลับมาร่วมมือกันทำให้ธุรกิจกลับมาได้ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่า เราก็ได้รับการสนับสนุนแหละว่า
ได้ใจ อาได้ใจ stakeholder
พอเราร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างดีก็ได้รับการสนับสนุนเมื่อเปิดกลับมาทุกคนก็พร้อมใจที่จะ
ค่ะ อืม
กลับมาประกอบการต่อก็คือทุกคนสู้ไปพร้อมๆกันนะคะ
อืม
อันนี้ก็ต้องบอกว่าในมิติทั้ง ข้างในเองพนักงาน ทั้งคู่ค้า พันธมิตรซัพพลายเออร์ทุกอันเราทำงานด้วยกัน แล้วก็พยายามที่จะทำไงให้เราพลิกสถานการณ์แล้วกลับมาได้ค่ะ
อืมค่ะเนื่องจากว่าคุณวรารัตน์บอกว่าโควิดเนี่ยหนักสุดเลยเจอมาประมาณ4วิกฤตนะตั้งแต่ต้มยำกุ้งอะไรนะกีฬาสี <chuckles>
ใช่ กีฬาสีน้ำท่วม
แล้วก็น้ำท่วมแล้วเนี่ยโควิด
เรื่องของภาวะเศรษฐกิจการเปลี่ยนแปลงของการใช้ชีวิตจริงๆก็เจอมาวิกฤตการเปลี่ยนแปลงอะไรมาเรื่อยแต่ถ้าแบบมีผลกระทบกับฐานะการเงินตอนนั้นมากที่สุดก็คงต้องเป็นโควิดเลยค่ะ
ภาวะเศรษฐกิจ ค่ะเออ อืมคือถ้าที่ท้าทายที่สุดเนี่ยโดยเฉพาะเรื่อง disrupt คนพูดถึงกันเยอะมากตอนนั้นที่เริ่มมีออนไลน์มากขึ้นอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่เราเนี่ยสามารถปรับตัวได้ค่อนข้างเร็วไหมหรือว่าท้าทายเราแค่ไหนคะ
จริงๆต้องเรียนว่าเรื่อง disrupt มันมีมาตั้งแต่สักช่วงปี 2010 กว่าแล้วอะค่ะเพราะเรื่อง
ค่ะ
e-commerce เนาะตอนนั้นเราพูดถึงเรื่อง
อืม
e-commerce เรื่องออนไลน์มาแล้ว ตอนนั้นเราก็เตรียมการรับมือแล้วจะเห็นว่าจริงๆเราเริ่มเปลี่ยนเรื่องของรูปแบบโครงการเราอะมาตั้งแต่ช่วงปี
อืม
2014-2015 ตัวที่เห็นชัดๆก็คือเรามีกลุ่ม Central Westgate Central Eastville ที่เราเริ่ม
อืม
ปรับโฉมของโครงการเราแต่ก่อนเนี่ยก็มีคนพูดว่ามา Central จะเห็นค่อนข้างรู้เลยเดี๋ยวเข้าไปจะเจออะไรจะเป็นแบบกล่อง ที่เป็นตึกแล้วเข้าไปก็จะมีร้านประมาณอย่างนี้แต่ตอนหลังเราก็รู้แล้วว่าไลฟ์สไตล์ของคนเปลี่ยนแปลงเรื่องของ
อืม ค่ะ
e-commerce เข้ามาเราก็ปรับรูปแบบตั้งแต่การดีไซน์ตั้งแต่เรื่องของ mix ของผู้เช่าเราเริ่มทำงานมากขึ้นในเชิงความเข้าใจของผู้บริโภค แล้วเราก็ออกโครงการอย่างที่เรียนไปค่ะอย่าง Eastville เนี่ยเรามาทำในย่านของที่พักอาศัยเราก็รู้แล้วว่าคนชอบสัตว์เลี้ยงก็เป็นศูนย์การค้าแรกๆของเราที่เรา
อืม ค่ะ อ๋อ
ให้มีactivities ของผู้ที่เลี้ยงสัตว์เข้ามาสามารถที่จะนำน้องหมาน้องแมวที่น่ารักของแต่ละครอบครัวเนี่ย
มาเดินได้
มาได้แล้วก็ จริงๆมันก็สร้างกระแสของการที่เหมือนกับ จริงๆน้องหมาน้องแมวก็เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนะคะ ให้เขาสามารถมาใช้ชีวิตร่วมกันในสถานที่ของเรา ก็เลยสร้างเหมือนความแตกต่างในช่วงนั้นนะแล้วเราก็พัฒนา
อืม
Product ในรูปแบบนี้ ต่อมาเรื่อยๆ ก็ไม่ได้หยุดนิ่ง แล้วก็
feedback ดีไหมคะ
ดีมากตอนนั้น Eastview ดีมาก
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นก็พัฒนาคอนเซปต์ใหม่ๆมาเรื่อยๆ
ค่ะ อืม
จนมาถึงการที่เราก็พัฒนาโครงการมาอย่างที่เรียนค่ะไปในเชิงของการเป็น mixed use project มากขึ้น ทำเราคือ place making ก็คือเราสร้าง experience เราเป็น center of life เราก็บอกว่า
อืม
center of life จริงๆ มันเกิดมาจากการที่ อาจจะพูดว่าเรามีเรื่องของ disruption เรื่องของ e-commerce การค้าที่อยู่บนออนไลน์เนี่ยเข้ามาเป็น ตัวกระตุ้น
ค่ะ
ตัวที่สร้างการเปลี่ยนแปลงให้ธุรกิจและ business model เราด้วยเหมือนกันนะคะ
เบื้องหลังของการที่เราจะขึ้นไลฟ์สไตล์ขึ้นมาเป็นอย่างเงี้ยแต่ละที่แต่ละที่อะทั้งเรื่องทำเลจนกระทั่งเนี่ยคนเขามองว่าที่ไหนก็ตามที่เซ็นทรัลไปเปิดที่นั่นน่ะความเจริญกำลังจะไปแล้วก็คือเป็น indicator นะคะในการไปเปิดไม่ว่าจะเป็นทำเลหรือแม้กระทั่งเรื่องของการดีไซน์ออกมาให้ตรงกับ ไลฟ์สไตล์ของคนเบื้องหลังตรงเนี้ยเราต้องทำงานหนักขนาดไหนคะ
ก็เรียกว่าเราต้อง dynamic มากอะค่ะ dynamic มาก
อืม
คือจริงๆต้องพูดอย่างนี้ว่า ตอนนี้เราทำงานเราก็มี purpose เนอะ
อืม
purpose ที่เราจะบอกตัวเองว่าเรา imagining better future for all ก็คือทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรา แล้วเราทำงานภายใต้ เรียกว่าเรามี belief เซ็นทรัลพัฒนา beliefs อะค่ะ ซึ่งก็มี 4 องค์ประกอบหลักๆ ก็คือเรื่องแน่นอนเรื่องของ dynamism ก็คือการที่เราต้องพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดยั้ง
อืม
แต่ที่ตอบคำถามก็คือต้องทำตั้งแต่ต้นทาง
ค่ะ
แล้วก็เรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องของ customer customer ก็เป็นหัวใจสำคัญ ถ้าเราทำ product มาแล้วไม่ตอบโจทย์ customer ก็ไม่มีคนมาใช้บริการดังนั้น เราต้องทำงานหนักมากเพื่อให้เข้าใจว่า ลูกค้าต้องการอะไร
อืม
แล้วก็ไม่ได้ว่าวันนี้ทำแบบนี้แล้วจบก็คือมันก็กลับไปเรื่องที่บอกว่าเราต้องพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งมี dynamism ซึ่งต้องทำคู่กันแล้วก็ทำตลอดเวลาด้วย อันที่ 3 ที่เราก็พยายามทำก็คือเรื่องของ communities
ค่ะ
ก็อย่างเราก็เรียนรู้มาจากวิกฤตหลาย ๆ ครั้งว่าเราอยู่คนเดียวไม่ได้
อืม
เราเติบโตคนเดียวก็ไม่ได้ เราทำไงให้ ecosystem เรา stakeholder เราเนี่ยเติบโตไปด้วยกัน
อืม
ทำไงที่ทำให้โครงการเราสนับสนุนคนที่อยู่โดยรอบให้ไปด้วยกัน ดังนั้นเนี่ยถ้าหนึ่งใน sustainability plan เราจะพูดถึง local wealth
อืม
นั้นทุกที่ที่เราไปเราจะไปตอบโจทย์สังคมและชุมชนที่นั่นด้วย ให้ทุกคนที่อยู่ร่วมกับเราเนี่ยโตไปพร้อมกับเรา
อืม
นะคะ
ค่ะ
แล้วอีกสุดท้ายเลยก็คือเรื่องของ collaborations
ค่ะ
มันเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเราไม่มีความร่วมมือร่วมใจกันทั้งคนในข้างในองค์กร แล้วก็ คนที่อยู่ภายนอกที่เกี่ยวข้องกับเราอย่างตะกี้ที่บอกว่า stakeholders
อืม อืม
อันเนี้ยจริงๆ beliefs ทั้งหมดเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้มาจากวิกฤตแหละ แล้วเราก็ปฏิบัติอย่างเงี้ยตอนที่เกิดวิกฤต
อืม
มันก็คือ 4 เรื่องหลักๆที่ถูกนำมาใช้ในการทั้งวางกลยุทธ์
ค่ะ
ทั้งที่เรา ใช้ตั้งแผนงานเพื่อให้ผ่านวิกฤตต่างๆนะคะ มันมีรายละเอียดที่อยู่บน beliefs ทั้ง 4 อันที่ตะกี้พูดไป แล้วนอกเหนือจากนี้เองเนี่ย ถ้าจะพูดว่าเราเรียนรู้จากวิกฤตอะไรจริงๆอยากมีอีกสองเรื่องก็คือคล้ายๆที่คุณเนา
ค่ะ
พูดมาตั้งแต่ต้นแล้วว่า ก็คือเราก็เชื่อว่าเรื่องการเงินเรื่องของสภาพคล่องมันเป็นเรื่องสำคัญดังนั้น
อืม
วินัยทางการเงิน
ค่ะ
การสร้างความแข็งแรงและความยืดหยุ่นทางโครงสร้างทุนเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เราผ่านวิกฤต ในแต่ละรอบมาได้อย่างค่อนข้างแข็งแรง เราก็ไม่เคย default หนี้หรือเงินกู้ยืมใดๆ อย่างที่ย้อนกลับไปสู่2019
อืม
เราก็ไม่จำเป็นต้อง ลดจำนวนพนักงานหรือไปสร้างผลกระทบให้กับ stakeholder เรานะคะ เรายินดีจะช่วยเหลือ แต่เราต้องทำตัวเองให้แข็งแรงด้วย ดังนั้น วินัยทางการเงิน การที่เราไม่กู้ยืมเงินมากเกินไป ไม่กู้เกิน ไม่ใช้เกินตัว อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ และอีกอันหนึ่งก็คือสิ่งที่มาพร้อมกับ
อืม
การที่เรามีโครงสร้างการเงินที่แข็งแรง
ค่ะ
มันจะทำให้เราจับโอกาสภายใต้วิกฤตได้เสมอ นอกจากสิ่งที่เราพูดไปตะกี้
อืม
อีกอันหนึ่งที่เห็นชัดก็คือการที่เราสามารถเติบโตนะคะ ผ่านการที่เกิดวิกฤตได้ตั้งแต่ปี 97 ตะกี้ที่พูดเราได้ Central World จริงๆ ถ้าย้อนกลับไปที่ปี โควิด -19 จริงๆ เรามีการเข้าซื้อหุ้นในบริษัทสยามฟิวเจอร์ ก็ทำให้เราได้ เงินลงทุนการลงทุนในโครงการเมกาบางนามาด้วย
อื
ก็เลยจริงๆ
ม
มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่สร้างการเติบโตให้กับ
ค่ะ
เซ็นทรัลพัฒนาต่อเนื่องมาได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็รวมถึงตะกี้ที่เรียนว่าเรามี
อา
16 Community Malls ก็มาจากการที่เรา ซื้อหุ้นในบริษัทสยามฟิวเจอร์ในช่วงเวลานั้นค่ะ
อืมโอ้โฮทุกวิกฤตนี่ถ้าเตรียมเขาเรียกเตรียมสภาพคล่องไว้เพียงพอมันคือโอกาสเลยนะคะ
ใช่ ก็จะมีคล้ายๆมันเป็น
อือฮึ
6
มันเป็นคัมภีร์ด้วยไหมคะอาเราเคยเจอนั่นน่ะปี40
ก็อาจจะเป็นเรียกว่าเราสะสมประสบการณ์มา
<chuckles> ค่ะ
แล้วก็รู้ว่าอันนี้มันน่าจะเป็นหลักในการคิดแล้วก็การวางกลยุทธ์ของเราดีกว่า
อืม
ในการที่จะนำองค์กรยังเติบโตได้อย่างต่อเนื่องต่อไปในอนาคตนะผ่าน
อืม ค่ะ ค่ะ
beliefs ที่เล่าให้ฟัง4เรื่อง แล้วก็การที่เราดูแลเรื่องฐานะการเงินเราให้มีความแข็งแรงและเหมาะสมค่ะ
อืม ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นหัวใจหนึ่งในเรื่องของความยั่งยืนด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่เราบอกว่าถ้ายึดถือ4หลักเนี่ยมันจะนำไปสู่เรื่องของธุรกิจมันยั่งยืนมากขึ้น
ก็แล้วถ้าถามมาว่าเอ๊ะแล้วเรามองเรื่องกลยุทธ์อะไรที่สำคัญก็แน่นอนคือเรื่องการพัฒนาองค์กรสู่ความยั่งยืน
ค่ะ
เราก็ประกาศเรื่อง
อืม
sustainability plans ค่อนข้างชัดเจนมาก
อืม ค่ะ
เรา เราพูดถึงการเป็น net zero organization ในปี 2550 จริงๆเราก็ประกาศไปแล้ว แล้วรวมถึง เรามองนี้เป็นแกนของ planet ส่วนในแกนอีกแกนนึงที่เราความสำคัญคือเรื่อง people
อืม
people ก็คืออย่างที่ตะกี้บอก
ค่ะ
เรื่อง local wealth เรื่อง well-being ของคน
อืม
สำคัญ ดังนั้นเรื่อง sustainability ใช่เรื่อง stakeholder ต่างๆ
อืม เพราะเราอยู่กับชุมชนอืม
ก็สำคัญ ดังนั้น sustainability plan เราก็เราเป็นหนึ่งในกลยุทธ์หลักที่เราทำนะคะ
ค่ะ
และอีกอันหนึ่งจริงๆที่เรียนรู้จาก สะสมจากโควิด แล้วก็จากการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างตะกี้พูดเรื่อง e-commerce เรื่องอะไร เราก็มองว่าเทคโนโลยีดิจิทัลมันจำเป็นสำหรับการทำงาน จริงๆ ไม่ใช่แค่ตอนนี้ไปอนาคตจริงๆมันก็จำเป็นมาตั้งแต่จริงๆ ตั้งแต่โควิดทุกคนก็เห็น ถ้าเราไม่มีการเตรียมความพร้อมเทคโนโลยี
อืม
เราอาจจะ work from home ไม่ได้ smooth
อืม
นะคะ เราจะไม่สามารถ run ธุรกิจได้อย่าง smooth เลยถ้าเราไม่มีการเตรียมตัวเรื่องของเทคโนโลยี แล้วตอนนี้ที่สำคัญมากขึ้นไปอีกก็คือ Data นะคะ เทคโนโลยี แล้วก็ Data
อืม
การตัดสินใจบน Data ที่เหมาะสม
ค่ะ
และถูกต้องมันจะทำให้เราวางแผนและวางกลยุทธ์ได้ดีงั้นตอนนี้เรื่อง
อืม
sustainability เรื่อง Data เรื่อง Digital Transformation จะก็เป็นสองเรื่องสำคัญของเรา แล้วนอกจากนี้ก็คงเป็นเรื่องของ people ก็คือทำไงให้คนเราพร้อมการรับมือการเปลี่ยนแปลงผ่านการทั้ง
อืม
reskill upskill แล้วก็สุดท้ายก็คงเป็นเรื่อง efficiency อะค่ะ
อืม
ที่จะ efficiency จะสร้างให้เรามีความแตกต่างในเรื่องของ ความได้เปรียบทางการแข่งขันได้ ค่ะ
อืมค่ะแต่อันนี้ก็ ในแง่ของการทำให้ตัวเอง lean มากขึ้นก็ได้มาจากโควิดด้วย
ใช่
ใช่ไหมคะ
ก็ได้มาจากโควิดอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรียนรู้จากโควิดว่า
ก็จะเป็นสิ่งที่จะไป
efficiency สำคัญ
อา
4-5 เรื่องตะกี้ที่พูดล่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เรียนรู้จากโควิด
นี่ เรียนถามคุณนภารัตน์นิดหนึ่งเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยอาจจะถูกตั้งคำถามเยอะบอกว่าเอ๊ะกำลังซื้อหายไปไหนแต่สำหรับเซ็นทรัลพัฒนาเนี่ยเรากลับมีธุรกิจที่มันเกี่ยวข้องกับกำลังซื้อเลย All time high มันเกิดอะไรขึ้นคะโดยเฉพาะอสังหาเป็นธุรกิจค้าปลีกใช่ไหมคะ
ค่ะ เราเข้าใจ ว่าลูกค้าเราต้องการอะไร ถ้าเราเข้าใจลูกค้าว่าต้องการอะไร
อืม
แล้วเราทำ product เราให้ตอบโจทย์
ค่ะ
ก็ยังเชื่อว่าลูกค้าก็ยังจะมาหาเรา แล้วมันเป็นมิติที่ทำงานไปด้วยกลยุทธ์หลาย ๆ อย่างตะกี้ที่เล่าไปอะค่ะ เหมือนเราให้ความสำคัญกับ stakeholder ให้ความสำคัญกับเขาเขาก็จะเหมือนเราเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขาได้
อืม
อย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่จริง ๆ ถ้าย้อนไปก็คือเราใช้กลยุทธ์อย่างตะกี้ที่บอกทั้ง purpose แล้วก็ beliefs ที่พูด
อ๋อ ค่ะ 4 กลยุทธ์นะคะที่เราเชื่อมั่น
ผสม ใช่ผสมผสานไปกับเรื่องที่บอกว่าต้องเอาเทคโนโลยี แล้วก็การมี efficiency ที่ดีเนี่ยมารวมกัน
ค่ะ
มันก็จะทำให้ เรายังมี product ที่ตอบโจทย์กับลูกค้า แล้ว
อืม
สิ่งสำคัญเลยคือหยุดไม่ได้ ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆเพราะวันหนึ่งถ้าหยุด
อืม ค่ะ
ลูกค้าเดินเปลี่ยนแปลงความต้องการเขาเปลี่ยนแต่เราไม่พัฒนา
อืมเขาอาจจะไม่กลับมาอีกก็ได้
ใช่เขาก็จะหายไปก็จะมีการแข่งขันก็ยังมีอยู่ในตลาดอยู่ดังนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
หยุดพัฒนาตัวเองไม่ได้
อ๋อค่ะ เรามองยังไงคะสำหรับในอนาคตข้างหน้าโอกาสสำหรับในธุรกิจที่เราอยู่แล้วก็ความท้าทายเท่าที่คุณณภัทรมองอาจจะเป็นสัก3ปี5ปีข้างหน้าอย่างเงี้ยคนอาจจะมองว่าเอ๊ะตอนนี้จริงๆแล้วประเทศไทยกำลังซื้อมันถึงจุดอิ่มตัวแล้วหรือเปล่าทำธุรกิจก็เลยรู้สึก ยอดขายไม่ดีแต่ว่าทางเซ็นทรัลพัฒนากลับโตได้มากกว่าเศรษฐกิจ
คือของเราก็ต้องเรียนว่าเราพัฒนามาค่อนข้างจะยาวมี story ที่ยาว
อืม
45 ปีแล้วก็ เราก็มี asset ที่ค่อนข้างกระจายมีโปรเจกต์ที่กระจาย
อืม
จริงๆสิ่งที่ต้องทำแน่ๆคือทำไงให้สิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยมันยังดีต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ
อืม
เราก็ยังเชื่อมั่นในประเทศไทยอยู่ <laughs> เราก็ยัง จะทำของที่เรามีอยู่ให้ดีขึ้นและเราก็ยังขยายโครงการอยู่นะคะเราก็มีประกาศโครงการใหม่ๆอย่างล่าสุดเราก็เพิ่งประกาศโครงการ The Central ที่พหลโยธินไปจะเริ่มต้นด้วย retail ก่อนก็คือ Shopping Mall ก่อนแล้วเดี๋ยวอาจจะมี use อื่นตามๆมาด้วยก็ยังเชื่อมั่นว่า ถ้าเรายังเลือก Product ได้ถูกรวมถึง location ที่ดีก็สำหรับธุรกิจเซ็นทรัลพัฒนาเราก็ยังเชื่อมั่นที่จะเดินหน้าต่อยอดสร้างการเติบโตต่อได้นะคะแต่ก็อย่างที่เรียนไปก็ไม่ได้ว่ามันจะง่ายความท้าทายมีมากมายนะคะทั้งภาวะเศรษฐกิจสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปประเทศไทยเป็น
อืม
aging society มากขึ้นนะคะคนสูงอายุมากขึ้นเรื่องของ technology disruption เรื่องของการเปลี่ยนแปลงของผู้บริโภคที่มีตลอดเวลา อันนี้พวกนี้มันเป็นองค์ประกอบที่ก็ทำให้เราทำธุรกิจยากขึ้นแต่
อืม
อย่างที่บอกว่าถ้าเราอยู่บนหลักการที่ว่า เราต้องเข้าใจคนที่เราทำธุรกิจด้วยแล้วรวมถึงเราไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง ส่วนตัวก็ยังเชื่อว่าด้วยสิ่งที่เราทำงานเนี่ยก็ยังน่าจะทำให้องค์กรเนี่ยยังเติบโตไปได้ค่ะ
อืมก็แสดงว่ายังไม่ได้อิ่มตัว ยังมีโอกาสอีกเยอะ
ยังคิดว่ามีโอกาสไปได้แต่เราถามว่าเราเองก็มองมากกว่าสิ่งที่เรามีไหมเราก็ศึกษานะคะเราก็หาโอกาสใหม่ๆทางธุรกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เราพูดกันเยอะๆ New S Curve
อืม อืม อืม
หรือเราอาจจะต้องหาตลาดใหม่
ค่ะ
รองรับในอนาคตอย่างการที่เราเริ่มไปมีในต่างประเทศเองที่มาเลเซียเราก็ศึกษาค่ะศึกษาการขยายธุรกิจไปในภูมิภาคอยู่ด้วยเหมือนกันก็ถ้ามีนักลงทุนติดตามเราก็จะทราบว่าเราก็ศึกษาประเทศเวียดนามมา
อืม
ในช่วงระยะเวลาหนึ่งละก็ยังคิดว่าโอกาสธุรกิจก็อาจจะไม่ใช่จำกัดอยู่แค่
อืม
ในเมืองไทย
เราเชื่อว่าทุกคนน่าจะมองเห็นโอกาสในอุตสาหกรรมที่ตัวเองอยู่แล้วก็ธุรกิจที่ตัวเองอยู่นะคะจริงๆแล้วถ้าเกิดวิกฤตอย่างนี้มันก็ไม่ได้เสมอไปที่เราจะลอยไปกับวิกฤตเลยนะคะแต่ว่ามันคือโอกาสที่เห็นอยู่และโดยเฉพาะสิ่งที่เราทำเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าภาวะเศรษฐกิจซบแต่ว่าเซ็นทรัลพัฒนาสามารถทำผลประกอบการมาได้ดีถึงแม้ว่าจะเป็นปัจจัยหลักเลยใช่ไหมคะ
แต่ก็อยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าจริงๆความสำเร็จในอดีตมันไม่ได้ตอบว่าเราจะสำเร็จต่อเนื่องในอนาคตนะคะอย่างที่เรียนไป
ค่ะ อา
ว่าทุกอย่างมันก็ได้มาจากการที่เราเองก็ต้องลง
ทำงานหนัก
ทำงานหนักแล้วก็ลงแรงแล้วก็
อืม
อย่าลืมที่ มันเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ความไม่แน่นอนมันเยอะมากอะค่ะแล้วก็ผลกระทบเนี่ยมันเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ อืม
ไม่ว่าจะในมิติต่างๆดังนั้นเนี่ย
อืม
เราต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมตลอดเวลาค่ะ
ค่ะ อา
แล้วอย่างที่บอกความสำเร็จในอดีตไม่ได้การันตีความสำเร็จในอนาคตนั้นมันเหมือนเราต้องเริ่มต้นใหม่ในทุกๆวันทุกๆเวลาเลยค่ะ
อืมซึ่งเซ็นทรัลพัฒนาก็อาจจะต้องทำงานหนักเพราะว่าเรา B2C เกี่ยวข้อง
มาก B2C
B2B
B2B ก่อนแล้วก็เราก็เกี่ยวข้องกับ B2C สมัยก่อนเราทำงานเนี่ยเราเน้น
อา ค่ะ
B2B เราดีลกับเฉพาะผู้ประกอบการร้านค้าแต่จนถึงเนี่ยเราเกิดเรื่อง
อืม ใช่
e-commerce เนี่ยเราก็บอกว่าเฮ้ยเรามองตัวเองเป็น B2B ไม่ได้ละเราต้องเข้าใจ C ด้วย
อา
ก็เลยเป็นที่มาของการทำงานในหลายมิติมากขึ้นค่ะ
อืมได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะคุณนภารัตน์ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
การที่เรามีโครงสร้างการเงินที่แข็งแรงมันจะทำให้เราจับโอกาสภายใต้วิกฤตได้เสมอ
ค่ะ อืม